กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ผ่านไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติ เมื่อกี้ท่านอดีตนายกชวนได้กรุณา ให้โอวาทกับกระผม รู้สึกเป็นเกียรติครับน้อมรับคำติ คำแนะนำ ข้อควรระวัง ที่ท่านได้พูด ท่านอาจจะรู้จักผมดีพอเพราะว่าท่านเรียกชื่อผมผิดไปในตอนต้น เศรษฐาครับเศรษฐาไม่ใช่เชษฐาครับ ท่านกรุณา บอก background ของผมให้กับเพื่อนสมาชิกอันทรงเกียรติว่าผมทำอะไรมาก่อน นะครับ ผมเองถึงแม้ว่าจะเป็นนักธุรกิจมาก่อน ผมยืนยันครับ ว่าการที่ผมมาเดินตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ ผมรักประเทศชาติ ผมมีความต้องการ ที่จะเห็นพี่น้องประชาชน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การที่เข้ามายืนตรงนี้ ได้ดำรงตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้ ได้มายืนในที่นี้ ในรัฐสภาทรงเกียรติ ผมมีความตั้งใจครับ ผมมาด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ผมมาด้วยความตั้งใจ ที่จะทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ เข้าใจว่า ผมเองมีความ รู้ถึงขั้นหนึ่งเกี่ยวกับ ปัญหาที่พี่น้องเผชิญอยู่ ที่ท่านชวนได้กรุณาบอกมาว่า 7,500 กว่าชีวิตได้สูญเสียไป 20 กว่าปีที่ผ่านมา เป็นเรื่องที่ ผมเองผมก็เศร้าใจมาตั้งแต่ก่อนเดินเข้าสู่สนามการเมือง นะครับอย่าว่าจะ 7,500 เลยครับ ชีวิตที่ไม่ควรจะสูญเสีย1ชีวิต ก็ถือว่ามากเกินไปแล้ว สำหรับประเทศนี้